สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผมอยู่ในคอกของคุณตาวิเชียรนะครับนี่ขี้วัวเต็มเลยนะครับผม
เพราะตอนนี้วัวย้ายออกไปเลี้ยงที่ใหม่
ครับผม
เพิ่งจะย้ายไปประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมผมตาวิเชียรน่ะ
นี่ครับผม คุณตาจำเบอร์โทรได้ไหม
ได้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกศูนย์แปดสองห้าสี่ตอนนี้ขี้วัวเนี่ยใครมากรองเองห้าสอบร้อยเนี่ย
ครับผม ครับแล้วแต่เขาอยากได้เยอะๆตาอย่างเช่นเป็นรถใหญ่เลย
ได้เยอะขนาด รถใหญ่ก็ต้องมากะเอาอ่ะนะ
อืม
มันมากน้อยแค่ไหนอ่ะ มันต้องหลายพันอยู่แหละเนาะถ้ารถใหญ่อ่ะ
ครับผม
ไม่แต่นี่ถ้ากรอกกระสอบอ่ะมันง่ายชาวบ้านเขาขายสามสอบร้อยตาให้ห้าสอบร้อยเลย
อืม อ่า
เออ
เอาไปเลย
เอาไปเลยขี้วัวน่ะมันมีเป็นพันพันกระสอบแหละ
ครับผม
อย่าว่าจะพันเลยก็วัวตาไม่เคยตากออกตอนแรกตาว่าจะใส่นาตัวเอง
อันนี้มันลึกขนาดไหนตา
ลึกประมาณหกเจ็ดสิบเซนน่ะนู่นน่ะที่เตี้ยๆนั่นน่ะ
ครับผม
นู่นนู่นนู่นข้างล่าง
เดี๋ยวพาไปดูนะครับความต่างนะครับผม
อ่า
นี่ นี่คือขี้วัวทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อนู่นข้างล่างอ่ะ
นี่
ประมาณหกหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแหละ
ครับ
อืม
นี่คือขี้วัวทั้งหมดเลยนะครับ
เพราะวัว มันอยู่ตั้งสองปีอ่ะ
ครับผม
อืม
สองปีนะครับคุณตาไม่เคยเอาออกเลย
สวยเลยขี้ข้างล่างมันเยี่ยวเพราะวัวที่นี่ไม่ตากฝน
ครับ อืม
มันขี้เยี่ยวในเนี่ยมัน ถ้าใส่พวกสวนทุเรียนเนี่ยเหมาะเลย
เหมาะเลยใช่ไหมตา
แต่ก่อนตาก็เคยวิ่งขายขี้วัวจันทร์น่ะนะ
ครับสำหรับคนที่ทำสวนนะครับลองโทรมาปรึกษาคุณตาได้นะครับ
มาเอาได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรคุณตาให้นะครับผมอยากโทรมาสอบถามว่าจะเป็นเรื่องกินดีมีชัยหรือว่าการเลี้ยงวัวการเลี้ยงหมู
นี่ครับ ก็ก็ขาดไม่ได้ก็คือกินดีมีชัยนี่แหละ
ครับ
อันนี้แหนกับผำ
แหนกับผำ
เนี่ยไอ้เม็ดเม็ดน้อยๆเนี่ยเขาเรียกผำ
ครับ
ผำนี่เขากิน
อืม
นี่เขาดู
เอามาให้ปลากินนะครับผม
นี่ มันเป็นอาหารปลาโดยตรงเลยแหละ
อ่า ครับ
นี่เดี๋ยวมันก็มาแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกว่าปลาคุณตานี่เยอะมากนะครับผม
ก็นี่ลูกมันเกิด
ครับ เลี้ยงมากี่ปีแล้วตา
อันนี้ปีป่ะ
ปีกว่าใช่ไหมทับทิมนะครับผม
ก็ ทับทิม
อ่า
นี่มันมีผำด้วย
ครับ
ยิ่งโชคก็เนี่ยลูกปลาเนี่ยเพราะเราใส่อาหารคุกอ่ะ มันกินดีมีชัยลูกมันดก
ครับ
ลูกมันสมบูรณ์
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวมันมาเต็มเลยเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มา
ตาทำยังไงใส่กับกินดีมีชัยครับ
ก็ผสมหัวเชื้อ
อืม
แล้วแล้วก็เท
ใส่อาหารใช่ไหม
ใส่มาคลุกไปกับอาหารน่ะนะ
ครับผม
แล้วมาโรยให้ปลากินอันนี้ลูกปลาแข็งแรง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่มา
ปกติตาให้แต่ตอนเย็นไม่ใช่หรอ
อืมอันนี้
อืม
มันยัง
พอดีตาแกได้ผำมานะครับผม
แต่ทำไว้เดี๋ยวกูมันตาย
ครับก็เลยมาดูนี่
นี่เนี่ยเนี่ยผำมันเล็กๆนี่
ครับ
มันจะมีเม็ดเม็ดผำก็กินได้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่กินได้แต่ปลานะ
ครับ
คนก็กิน
อ่า
หำมันจะเป็นเม็ดเม็ดเหมือนไข่ปลาเลยครับนี่นี่นี่
ครับ
เนี่ยเล็กๆเนี่ยแต่เนี่ยไอ้ติดแหนด้วยมันกินยาก
อืม ครับ
ถ้ามันมีแต่มันเยอะๆเนี่ย
นี่
หำกินได้
ง่ายๆสไตล์คุณตาวิเชียรครับ
อืมก็นี่
วิธีบ้านๆ
นี่ นี่อย่างเงี้ยเย็นมันก็เกลี้ยงหมดแล้วเนี่ย
ครับ ไม่เหลือหรอกมาแล้ว
ไม่เหลือ นี่มันเริ่มมาแล้ว
ครับ
ไอ้ลูกปลาแดงๆเนี่ยมันโตเร็วจะวันก่อนเล็กนิดเดียวเนาะ
ครับผม นี่ครับมาแล้วปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว
มาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
ปลาใหญ่ส่วนมากตอนกลางวันเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ
อยู่ข้างล่างมันร้อนกลัว
อืมมันร้อน วัวคุณตาที่บ้านก็พอเหลืออยู่นะครับนี่สองสามตัวนะครับ
ก็นี้ ก็เห็นหญ้ามันมี จะเอาไปหมดเสียดายหญ้า
ครับเสียดายหญ้าเนาะตาเนาะ
ต่อไป ตาจะทุกอย่างจะทำไม่ได้หรอกแก่แล้ว
อืม
อยาก
อายุเยอะแล้ว
อยากจะทำทุกอย่าง
ครับ
นี่
ขยันจริงตาเนี่ย
ก็หมุนไอ้รอรองข้ามไป
ครับผม ขยันมากเลยเดี๋ยวไปดูหมูคุณตานะครับผม
เออ
อ่า พอดีมีคำถามจาก เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยถามคุณตานะครับ
นี่อะไร ไปหมุดหมุดหมุด
อ่าตา อ้าว นี่ก็จะเหลือเจ้าเล่ไว้นะครับแต่เจ้าแดงนะครับผมไปแล้วนะตาเนาะ
อันนี้มัน ก็มันมันเดินไม่ค่อยดีตาก็เลยขายมันไป
ตาคิดถึงไอ้แดงไหม
ไม่ต้องไปคิดมันแล้วขายแล้วคิดทำไมอ่ะ
นี่
เออ คิดได้โอ้วันนั้นยังนอน นอนคิดมากๆก็
อืม
ไม่ต้องไปคิดแล้วไอ้นี่มานี่แม่นะมันจะออกลูกแล้ว
อู้ ตัวใหญ่แล้วนี่
ฮะ
โตแล้วโตแล้ว
ฮะ
โตแล้วโตแล้วใช่
ยายบอก เอ้าก็แค่ไม่กี่วันเอง
ครับผม
นี่มันก็ ดูนี่
นี่นี่นี่ครับผม
มันเริ่มโตแล้วนี่
อันนี้คือหมูขุนคุณตานะครับ
อืม
อ่า
โอ้โห
อาหารทำเองนี่ ครับผม
ก็อาหารก็ทำ นี่ยังไม่ได้ให้กินเลยตั้งเช้า
ครับ ยังไม่ได้ให้กินเลยครับหมูเต็มเลยนะครับผมตอนนี้
เพราะเนี่ยตัวเล็กๆวันนั้นดูโตไหม
โอ้โตแล้วโตแล้ว
นี่ยานมได้แล้วใครอยากได้ลูกหมูก็สี่ตัวนี่ยานมได้แล้ว
ครับ ครับผม
เนี่ยกินดีมีชัยก็ต้องให้กินทุกครั้งแหละครับซองนี้ตาก็ละลายผสมแล้วก็มาเทเนี่ย เนี่ยตาให้กินตลอดไม่ได้ขาดเนี่ยตากระสมใส่ขวดใหญ่แล้วก็มาเทเนี่ยนะ
ครับผมนี่คือซองนะครับผม
เนี่ย ซอง
นี่
เดี๋ยวนี่
ครับ
นี่เบอร์โทรเนี่ย
ครับ นี่เบอร์โทรนะครับ
อืม อืม
กินดีมีชัย
อืม
ขอดูข้างหน้าหน่อยตา
ตาก็ให้กินตลอด
ครับ
เพราะทำไม่ได้ถ้าไม่ให้กินมันขี้เหม็น
อืม
ก็เนี่ยดูนี่จะคลอดแล้ว
ครับ
นี่
สำหรับหมูเนี่ยที่กินไปมันเป็นยังไงบ้างตา
มันไม่เครียด
มันไม่เครียด
ก็มันนอนเนี่ยตื่นเช้านี่ธรรมดาหมูให้กินข้าวแล้วเนาะ
อืม
นี่ยังไม่ได้ให้กินเลย
ครับ
ดูมันยังไม่เครียด
ครับผม
ก็ดูอ่ะอันนี้แม่สาวมันออกสี่ตัว
ครับ
ไม่ต้องไปตกใจอ่ะแม่สาวบางตัวมันก็ออกลูกแม่นู้นออกเป็นสิบอ่ะ
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
นู่นนู่นนู่นแม่นู่นอ่ะนี่เนี่ยไอ้ลูกชุดออกสิบตัว
ครับผม นี่
อืม
ลูกชุดใหม่นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวตามคุณตาไปดูฝั่งนี้
ครับ นี่
นี่
ตอนแล้วนี่
ส่วนกินดีมีชัยนะครับผมคุณตาก็จะใส่ถังนี้ตลอดนะครับ
มันโตเร็ว
นี่ กินแล้วโตเร็วด้วย
ก็เนี่ยหมูมันไม่มันออกมาเสมอกันเทียบเลย
ครับ
มาไอ้สิบตัวไม่มีตัวเล็กตัวใหญ่นะ
นี่ เอฟ ซี โทรมาจากไหนตามเมื่อกี้
จากสระแก้ว
โอ้โห นี่ครับผม
เขาว่ามาดูถามสูตรอาหารตา
อืม
อันนี้ตาตอนแล้วมันได้สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
อ๋อ
ไอ้หมูอะนะ
ครับ
อืมประมาณยี่สิบวันแหละเกิน
อืม
เออนี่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 ตอนแล้วนี่
ครับ
ตอนเมื่อวานก่อนพาลูกสาวตอนนู่นแผลตอนได้วันเดียว
ครับผม
นั่นตอนแล้ว
อ่า
หกตัว
หกตัว
อืม
คุณตาครับอันนี้เป็นคำถามจาก เอฟ ซี นะเอฟซี
ครับผม
เจอปัญหาว่าหมูอ่ะมันเกิดจากอะไรทำไมถึงมันเลี้ยงไม่โต อันนี้คือคำถามจาก เอฟซี
มันอยู่ที่อาหารน่ะ
เลย อืม
และที่ขาดไม่ได้ถ้าตาก็ว่าตาว่ามันต้องเกี่ยวกับไอ้กินดีมีชัยนี่แหละ
ครับ
เพราะหมูตา คนอื่นก็บอกทำไมเห็นตาให้ก็ไม่เยอะทำไมมันอ้วน
ครับ
ไอ้ตากลัวแต่หมูอ้วน
อืม
ถ้าเกิดไปให้กินสองมือด้วยมันอ้วนเกิน
ครับ
แม่หมูอ่ะ
อ่า
ก็เนี่ยดูหมูตาเนี่ยใหญ่ระเนระนาดเลยนี่
ครับ
นี่แม่นี่สงสัยลูกเป็นสิบแหละไอ้ไอ้นี่ตาเลือกซื้อเขาแม่พันธุ์
ครับ
ใหญ่ แม่เนี่ย ลูกเล็กๆอ่ะสี่พันแปดก็ไม่ใช่แพงนะไอ้ที่ฟาร์มก็ซื้อตัวเป็นหมื่นนะ
ครับ
แต่ว่าตาเงินน้อยก็ซื้อไอ้แค่นี้และแม่นั้นตาก็ซื้อพันห้าเอง
ครับผมจำได้ครับ
อ้าวและตาก็ให้มันออกลูกลูกมันก็สวยเท่าไก่แม่ราคาสูงแน่
แล้วอย่างกับลูกหมูที่มันโตไม่ทันเพื่อนตาทำยังไง
ก็นี่แหละตัวไหน มันตัวไม่ทันก็ของตามันออกมาเสมอตาก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ
ครับผม
ก็มันเท่ากันหมดอ่ะ
อ่า
กะทิมันขาดไม่ได้กะทิไม่ใช่ตาย้ำแล้วย้ำอีกนะ
อืม
ก็ตาสงสัยตาว่าเกี่ยวกับไอ้กินดีมีชัยเพราะลูกหมูสมบูรณ์
แล้วอย่างไอตัวหมูหน้าตาที่วิ่งตามตาตอนนั้นอ่ะ อ่า
ตอนนั้นมันกินนมไม่ทันเขาแย่งไม่ทันตาก็เลยกรอกนมไอ้ผสมนมไม่กินเพราะมันกินนมกับตา
ครับ
มันก็ไม่กินนมแม่แล้วมันก็วิ่งตามตาตลอดพอหิวมันก็ไปหาที่ที่นอนตา
ครับ
เออให้กินเสร็จมันก็วิ่งมาอยู่กับเพื่อน
อืม
นั่น
คือต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วผมถามตาแบบนี้ อย่างเช่นว่าหมูมันแกรนแต่เด็ก อนาคตเขาจะโตไหม
ก็ต้องฉีดยาฉีดอะไรอ่ะตาก็ไม่รู้นะเพราะ
อืม
หมูที่นี่เกิดมามันสมบูรณ์หมดเลยอ่ะ
ครับ
ก็ดูนู่น
อ่า
มันเท่ากันหมดนี่มันนี่มันกินมันเริ่มกินข้าวเป็นแล้วเดี๋ยวคอยดู ตาใส่ข้าวมันกิน
อันนี้สูตรอาหารนะครับผม
ก็สูตรอาหารไม่มีอะไรหรอก
อาหารก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ
ก็นี่มีปลาป่นเหลือง
กากถั่วเหลือง
ครับ
อันนี้คุณตาเทอะไรครับเนี่ย
อันนี้ รำ
รำอ่า
อันนี้กากปาล์ม
ต่อไปก็กากปาล์มนะครับ
อืม
นี่คือกากปาล์มนะครับผม นี่
กากปาล์มก็ปาล์มเม็ดที่เขาไปบีบน้ำมันออกอ่ะ
อืม
จะถามว่า ทำไม ไอ้รำรำโล สิบบาท
ครับ
ไอ้กากปาไอ้ กากปาล์มแปดบาททำไมไม่เอารำทั้งหมด
อืม
รำทั้งหมดมันกินไม่ได้มันติดปาก
ครับ
เพราะอันนี้มันรำละเอียดจัดนะ
เนี่ยครับผม เอฟ ซี จากสระแก้วนะครับ จะวิ่งมาดูอาหารตัวนี้แล้วก็จะมาดูกินดีมีชัยด้วยนะครับกินดีมีชัยโทรมาสอบถามคุณตาก็ได้นะครับ
นี่ นี่ ครับ
อ่า
อืม นี่เขาก็ส่ง
อันนี้เป็นปลาป่นนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถ้วยมาตักเถอะ
ครับ
พออีนี้แหละ
ครับผม เอ
วันนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวหมูอ่ะ
ครับ
ตอนนี้
ยี่สิบกว่าแล้วใช่ไหม
เล็กสุดหมู สามสิบวานุ่น
สามสิบกว่านะครับ
ตัวเล็กด้วยนะ
ครับผม
ไอ้นี่ที่ขาดไม่ได้คือเกลือ
เกลือ
นี่
ใส่เกลือด้วย
เกลือด้วยนี่นี่นี่แค่นี้อันนี้แร่ธาตุผง
นี่ แร่ธาตุไดแคลเซียม
นี่นี่นี่
นี่เขาเรียกไดแคลเซียมนะครับ
เข้า
อ่า
อืมได้แค่นี้เหลือง
กากถั่วเหลืองด้วย
เอานี่
เดี๋ยวให้ดูกากถั่วเหลือง
อาเรื่องสอบหนึ่งมันหนักตั้งเจ็ดสิบโลหนูสิบโลมันก็ไม่ได้กระสอบเดียวเอง
ครับ
มันใส่กระสอบหนึ่งตาถอยรถมาก็จับตังจับตังไม่ได้แบกนี่
อืม ผมบอกเลยว่าคุณตายกทีละสี่ห้ากระสอบนะครับ
ก็สี่ห้ากระสอบมันไม่ได้ยกทีละห้าที่ไหนก็ยกทีละลูกแหละ
<laughs> กระสอบเปล่า
เออเต้ไอ้กระสอบนี่แหละ
<laughs> ครับผม
แต่ตาก็ฉลาดถอยรถมาพอดีนึกออกยัง
ครับผม
ตาก็กลิ้งมาเรียงเรียงเรียงต้องไปแบกทำไม
อืม นี่
เออ
ถอยรถเข้ามาตรงนี้
ถอยมันถึงที่อ่ะ
ครับ
อืม สมก็ไม่ต้องใช้เครื่องนี่นี่มือเนี่ย
อ่า ต่อไปก็คลุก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 
อืมแค่นี้ก็กลับไปกลับมาก็ได้เลย
ครับผม อ่า เอฟ ซี ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ
อืมก็ต่อไปตอนหมูเยอะๆเราก็ต้องทำเครื่องหมุน
อืม
ทำแบบถังไงสองร้อยลิตรน่ะ
ซื้อไอ้นั้นได้ไหมตา ไอ้ที่เป็นโม่
ไหน
โม่ปูนอะ
ว่านะมันแพง
แพงใช่ไหม
ซื้อถังอ่ะ
ที่บ้านผมมีตาจะเอาไหม
ของใคร
ไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่พ่อผมแกรับเหมาก่อสร้างแล้ว
แกขายไหมล่ะ
จะเอาไหมเดี๋ยวเอามาให้
ไม่ใช่แกขายแม่ต้องซื้อเลยไม่เอาเฉยๆหรอก
นี่ ครับผม
แกขายเท่าไรถามดิ
ยังใช้งานได้ อ่า
ไม่แกขายเท่าไรถามดิ
ได้เดี๋ยวถามให้
เออเอากี่พัน
ครับ นี่
ซื้อเลยและนู่น ตาเคยคิดจะเอาไอ้ถังสองร้อยลิตรอ่ะ
ครับ
แล้วทำแกนกลางอ่ะ
ทำแกนกลาง อ๋อ เอามาหมุนเองใช่ไหม
อ่า แล้วก็เชื่อม
อ๋อ
แล้วพอเสียบมอเตอร์มันก็หมุนจุ๊
ครับผม
สมเลย
นี่แน่นอนจริง
นี่ ความคิดความคิดของตานะ
ครับ
เนี่ยสมอย่างงี้มันก็ไม่ได้เหนื่อย
อ่า คนเลิกเลี้ยงหมูเพราะอะไรตา แบบใหญ่ๆที่สุดเลย
คนหนึ่งอาหารมันแพง
อาหารมันแพงเลยใช่ไหมหลักๆนี่แหละ
เออสองราคาหมูมันก็ลง
ครับ
ก็ตอนขายอ่ะถ้าเราเลี้ยงหมูอ่ะ
ครับ
ถ้าเราให้แต่อาหารเขาเลยไม่พลิกแพลงอ่ะมันขาดทุนลูกเดียว
อืม
เพราะหมูตัวหนึ่งว่ามันจะได้ขายอ่ะ
ครับ
มันกินหมดสี่พันบาท
ครับผม
ต่อตัว
ต่อตัว
และลูกหมูอีกพันห้า
อืม
ก็เป็นห้าพันห้า
ครับ
ถ้าหมูโลห้าสิบห้าสิบกว่าบาทขายได้ห้าพันก็
อืม
ขาดทุน
ครับผม
อะไรตาอยู่ได้ไง ตาลูกหมูตัวเอง
ครับ
อาหารก็เลือกเลี้ยง
อืม
แม่อย่างแม่นี่ตาก็ประหยัดเนาะ
ครับผม
ไอ้ลูกก็หมูขุนก็ให้มันกินเยอะหน่อยมันจะได้โตเร็วนะ
อ่า แบบนี้แหละครับผม คลุกเคล้ากันไป
ก็คุยไปด้วยทำไปด้วย
ครับผม นี่ ก็อย่างที่ เอฟ ซี เคยเห็นนะ แล้วแต่ตัวด้วยว่าใส่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ก็ตัว
ครับผม
ที่ก็ให้อีกจานหนึ่งก็กินน้ำก็อยู่ได้แล้ว
ครับ นี่ อ่า หมูเต็มคอกจริงๆ อ่า ต้องบอกเลยว่าโครงการหมูเงินล้าน นี่แน่นอน
เอาก็ ก็ เนี่ยต่อไปอ่ะมันออกทีละร้อยเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ขายอ่ะเราขุนร้อยตัว
อืม
มันก็ได้ห้าแสนแล้วเนาะ
ครับผม
และลูกพอขายชุดหนึ่งน้องมันออกมาอีก ก็ขายอีกชุดหนึ่งก็ได้อีกห้าแสนก็เป็นล้านแล้ว
อืม ครับผม กินดีนะครับผม อ่า กินไปกินไป โอเค ประมาณนี้นะครับคุณตา
ครับนี่เราให้หมูเราเราอย่าเพิ่งเร่งใส่น้ำ
ครับ
ถ้าใส่น้ำมันกินเร็วไป
อ๋อ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณคุณตามากเลยนะครับ